จารย์บอกแล้วหนูอายุยี่สิบสี่ถึงยี่สิบห้าถึงจะมั่นคงนะหนูธนพร ค่ะเดี๋ยวเรามาเข้าเบรกนะคะแล้วอาจารย์ต้องบอกหนูธนพรว่าถ้าหนูกังวลอยู่กับความรักการเรียนหนูจะไม่ราบรื่นอนาคตหนูจะมืดบอดเพราะอนาคตอยู่ในกำมือของเราจำไว้ไม่มีใครลิขิตให้เราได้แม้กระทั่งแฟนที่บอกเลิกหนูไปเขาก็ลิขิตชีวิตให้หนูไม่ได้ ชีวิตหนูเป็นผู้ลิขิตตัวเองนะคะเพราะฉะนั้นน่ะ ที่เขายังมีเพลงเขาบอกเพลงสมัยก่อนนี่ดีมากเลยเนื้อเพลงเนี่ยเขาบอกรักเอ่ยจริงหรือที่ว่าหวานนั่นแหละแต่สมัยนี้อาจารย์เห็นว่าจะขมมากกว่าหวานนะเพราะฉะนั้นความรักเป็นเรื่องของธรรมชาติเป็นสิ่งที่ดีรักเป็นสิ่งที่จรรโลงโลกนะคะเป็นทำให้โลกสวยงามแต่ต้องรักให้เป็นนะลูกนะถ้ารักไม่เป็นเราก็จะเป็นทุกข์ นะเพราะฉะนั้นสิ่งเหล่านี้เนี่ยอยากให้เยาวชน ที่กำลังศึกษาอยู่และชมรายการตาทิพย์พลังเหนือพลังให้รักอนาคตตัวเองมากๆรักคุณพ่อคุณแม่มากๆและเหนือสิ่งอื่นใดไม่ต้องรักอะไรรักอนาคตตัวเองนะจ๊ะวันที่เราลำบากไม่มีใครลำบากกับเราแม้กระทั่งแฟนเราที่บอก ขอลาก่อนที่บอกเลิกกับเรานี่แหละเขาก็ไม่ได้ลำบากกับเรานะจ๊ะเพราะฉะนั้นขอให้ทุกท่าน ที่ชมรายการที่เป็นเยาวชนตั้งสติให้เรียนให้มากนะคะเรียนดีมีวิชาความสำเร็จก็เกิดขึ้น จ้ะเดี๋ยวเรามาเข้าเบรกนะลูก
ค่ะเดี๋ยวเราไปพักชมสิ่งที่น่าสนใจนะคะ
จ้ะ
แล้วเดี๋ยวช่วงหน้าค่ะ เรากลับมาเอ็กซเรย์ต่อนะคะกับอาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ ผู้รู้ผู้เชี่ยวชาญด้านฮวงจุ้ยตั้งศาสตร์ถักษะและเอ็กซเรย์ชีวิตอย่างแม่นยำค่ะ
อาจารย์ทองมีกวักทรัพย์ศาสตร์แห่งฮวงจุ้ยตกทอดจากบรรพบุรุษอันยาวนานเชิญพิสูจน์ฮวงจุ้ยกับพลังธรรมชาติตรวจฮวงจุ้ยด้วยพลังจิตสื่อถึงเจ้าที่และผู้คุมดูแลสถานที่นั้นๆติดต่อสอบถามได้ที่รายการตาทิพย์พลังเหนือพลัง ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า ท่านชัยสิงเอียะท่านใดมีไว้บูชาเปรียบเสมือนขุมทรัพย์ประจำบ้านเหลือกินเหลือใช้เงินทองหลั่งไหลมาไม่ขาดสายโชคลาภการเงินการงานครอบครัวร่มเย็นเป็นสุขตลอดกาลสนใจสั่งจองที่รายการตาทิพย์พลังเหนือพลังโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า เต่าสามกษัตริย์เงินทองหน้าครบถ้วนบริบูรณ์สมบูรณ์พูนผลมั่งคั่งร่ำรวยถูกหวยมีโชคฟลุกฟลุกท่านใดมีปัญหาด้านสุขภาพไม่แข็งแรงลูกหลานไม่ปองดองความรักไม่ราบรื่นเจ้านายผู้บังคับบัญชาไม่ชอบหน้าไม่ส่งเสริมลูกน้องบริวารไม่ให้คุณมักถูกใส่ร้ายป้ายสี ทำให้เกิดคดีความเป็นหนี้สินโดยไม่รู้ตัวหรือถูกเพื่อนฝูงแทงข้างหลังทำให้เบื่อหน่ายกับโชคชะตาไม่รู้จะหันหน้าไปพึ่งใครเชิญท่านบูชาเต่าสามกษัตริย์ไว้ในครอบครัวบ้านที่อยู่อาศัยจะเกิดสิริมงคลสนใจติดต่อสั่งจองได้ที่รายการตาทิพย์พลังเหนือพลังโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า เต่าคู่บารมีเสริมโชคชะตาเกิดพลังความรักคู่ครองลูกหลานล่มเย็นเป็นสุขท่านมีปัญหาความรักไม่สมหวังผิดหวังหมดกำลังใจทรมานด้านความรักตลอดมา บูชาเต่าคู่บารมีไว้ในครอบครองของท่านสนใจติดต่อโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า น้ำเต้ากวักทรัพย์ท่านใดที่มีปัญหาการค้าไม่ราบรื่นถ้าได้นำน้ำเต้ากวักทรัพย์ไปบูชาที่ร้านค้าของท่านจะทำให้แปรเปลี่ยนเงินทองไหลมาเทมาน้ำเต้ากวักทรัพย์ได้ทำพิธีพุทธาภิเษกที่ยิ่งใหญ่ที่ประเทศสิงคโปร์ท่านใดสนใจติดต่อที่รายการตาทิพย์พลังเหนือพลังโทร ศูนย์ แปด เก้า สี่ เก้า ศูนย์ สาม สอง เก้า หนึ่ง ศูนย์ แปด หก เจ็ด แปด ศูนย์ ห้า สาม ห้า เก้า สวัสดีค่ะ ก็มาในช่วงท่องโลกชี้กรรมสารธรรมน่ารู้ วันนี้อาจารย์ต้องบอกว่าจิตใจของคนเรานั้นกระสับกระส่ายร้อนรน จากสิ่งต่างๆรอบตัวเราจะสังเกตได้ คนเราตื่นขึ้นมาสังเกตตัวเองไหมคะแม้กระทั่งอากาศที่เราหายใจเข้าไป สิ่งแวดล้อม ล้วนเป็นพิษทั้งสิ้น เมื่อเป็นพิษก็จะทำให้จิตใจของเราร่างกายของเราทรุดโทรมลงไปก่อนวัยอันควรหรือก่อนสภาวะความเป็นจริงสิ่งเหล่านี้ล้วนเป็นอันตรายกับร่างกายและจิตใจเพราะฉะนั้นสังขารที่ร่วงโรยเคยถามตัวเองไหมว่าเพราะจิตใจของเราไม่ได้ดื่มอมฤตแห่งธรรม เหมือนร่างกายเราไม่ได้ดื่มน้ำฉันใด เวลาขาดน้ำเห็นไหมคะเราหิวน้ำมากๆเลยคอแห้งผากเลย แหมหิวน้ำจริงๆ เขาบอกว่าหิวน้ำนี่ทำให้ตายได้แต่หิวข้าวนี่ยังคงอยู่ได้ เพราะฉะนั้นเนี่ยการหิวน้ำหิวมากๆร่างกายก็เกิดการ เปลี่ยนแปลงกระทันหันทันทีเหมือนคนเราถ้าจิตใจของเราขาดน้ำอมฤตแห่งธรรมจิตใจของเราก็จะก้าวร้าว เปราะบาง ไร้ที่พึ่ง ไร้สิ่งที่เขาเรียกว่าเป็นจุดยึดเหนี่ยวของจิตใจ ทำให้เราขาดสติ เมื่อขาดสติเขาเรียกไม่มีปัญญาทำอะไรในทางที่ไม่ได้คาดคิดคิดชีวิตสั้นๆหรือบางครั้งทำไปโดยเอ่อเขาเรียกว่าไม่มีไม่มีพลังภายในที่จะมาดึงกระแส ภายนอกที่เป็นตัวเหนี่ยวรั้งฉุดกระชากลากเราไปเพราะฉะนั้นเราต้องมีพลังภายในมากๆการฝึกพลังภายในก็ฝึก ฝึกเรียนรู้ แล้วก็ ดูแลจิตใจมันย้อนมองส่องจิตของเราว่าจิตของเราณขณะนี้กระสับกระส่ายร้อนรนแค่ไหนแล้ววันนี้อาจารย์ก็จะมา นำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับ ชีวิตที่เป็นจริงที่ทุกคนหลีกเลี่ยงไม่ได้ แล้วก็เห็นเป็นสัจธรรม สัจธรรมก็คือธรรมชาติหรือสิ่งที่เกิดขึ้นตั้งอยู่ดับไปหรือสิ่งใดๆที่เราทำลงไปแล้วย่อมเป็นเช่นนั้นมิสามารถเปลี่ยนแปลงได้ ดังเช่น เรื่องราวในวันนี้ก็คือการหว่านพืชเช่นไร ย่อมได้ผลเช่นนั้น เรื่องราวเหล่านี้เดี๋ยว น้องลักษินาจะมาถ่ายทอดให้รู้ว่า สิ่งเหล่านี้นั้นเป็นเรื่องราวและเป็นเรื่องใดที่จะนำมาให้เรารู้ว่าหว่านพืชเช่นไรย่อมได้ผลเช่นนั้นค่ะ
ค่ะ ค่ะ พูดถึงเรื่องการหว่านพืชเช่นไรได้ผลเช่นนั้นนะคะ ฟังดูแล้วก็จะรู้ใช่ไหมคะว่ามันคือการที่เราทำอะไรไปสักอย่างหนึ่งแล้วเราจะได้ผลอย่างนั้นกลับมา อย่างเช่นถ้าเราหว่านมะม่วงหว่านเม็ดมะม่วงลงไปนะคะ เราก็จะต้องได้ผลมะม่วงกลับมานะคะ เนื้อหานี้นะคะก็คล้ายๆกับเนื้อหาที่ประมาณว่าเราทำอะไรไปก็ย่อมจะได้ผลเช่นนั้นกลับคืนมานะคะ เรื่องนี้นะคะมีอยู่ว่ามีครอบครัวครอบครัวหนึ่งนะคะ มีพ่อแม่และมีลูกทั้งหมดด้วยกันห้าคนค่ะ พ่อแม่เนี่ย ทำงานอย่างหนักนะคะ เพื่อที่จะส่งเสียลูก บุตรทั้งห้าคนนี้นะคะ ให้มีการศึกษาและมีชีวิตที่ดีนะคะ บุตรของเขาเนี่ยมีด้วยกันนะคะ ชายสามหญิงสองนะคะ แต่ละคนเนี่ย ไม่ค่อยเอาการเอางานนะคะ มีแค่คนสุดท้องนะคะ ที่จะเป็นลูกคนเล็กนะคะ เป็นผู้หญิงนะคะ ที่จะตั้งใจเรียนนะคะ เพราะตระหนักตลอดเวลาว่าพ่อแม่เนี่ยหางานหาเงินมาอย่างลำบากยากเย็นนะคะ เพื่อที่จะให้เราเนี่ยได้มีการศึกษาสูงๆนะคะ เขาก็ตั้งใจเรียนนะคะ แต่พี่ๆของเขาเนี่ย ค่อนข้างที่จะเกเรนะคะ เที่ยวนะคะ ขับมอไซค์นะคะ ไปเที่ยวนะคะ หรือไปช้อปปิ้งนะคะ ตาม ตามตลาดนัดที่ เอ่อที่คนต่างจังหวัดส่วนมากนะคะจะชอบไปกันในสมัยก่อนนะคะ แม่พ่อแม่เขาเนี่ยก็หางานหาหางานทำอย่างตัวเป็นเกลียวเพื่อที่จะเอาเงินเนี่ยมาส่งเสียนะคะเพราะเนื่องจากว่าบุตรของเขาทั้งห้าคนเนี่ยมีอายุใกล้เคียงกันมากนะคะจึงที่จะต้องเข้าโรงเรียนพร้อมกันนะคะค่าใช้จ่ายก็จะเยอะมาก แต่บุตรคนเล็กนะคะเมื่อตั้งใจเรียนนะคะ จากนั้นนะคะทุกทุกวันนะคะเขาก็จะรับทำงานพิเศษนะคะอย่างเช่นช่วยทำความสะอาดนะคะโต๊ะอาจารย์นะคะได้เงินมาวันละสิบบาทยี่สิบบาทนะคะ เขาก็จะแบบเพื่อนใช้ไปแบบเหมือนวันวันซื้อของซื้อข้าวนะคะเขาก็จะได้ทิปนะคะวันละห้าบาท นะคะหรือสิบบาทนะคะวันหนึ่งเขาก็จะได้เงินกลับมาบ้านประมาณสามสิบสี่สิบบาทนะคะกลับมาบ้านเขาก็จะช่วยพ่อแม่เนี่ยทำความสะอาดบ้านนะคะเพื่อที่จะ ให้พ่อแม่เนี่ยบรรเทาความเหนื่อยนะคะเขาก็ทำอย่างนี้เป็นประจำนะคะ แต่บุตรคนอื่นนะคะ ก็ ติด เข้าโรงพักบ้างขึ้นโรงพักบ้างนะคะเนื่องจากไปเที่ยวนะคะหรือไปทำอะไรที่ผิดมานะคะก็ทำให้มีค่าใช้จ่ายเกิดขึ้นนะคะพ่อแม่เนี่ยก็เหนื่อยใจเป็นอย่างมากเลยนะคะ แต่ว่าน้องคนเล็กนี่นะคะ ถึงเขาจะเรียนไม่เก่งแต่เขาก็ตั้งใจเรียนค่ะ คนโตนะคะสมองดีค่ะเรียนเก่งการเรียนดีมาตลอดก็จริงนะคะแต่ทำตัวเนี่ยค่อนข้างที่จะแย่นะคะส่วนคนที่สองนะคะก็ ไม่ค่อยตั้งใจเรียนคนที่สามก็ไม่ค่อยตั้งใจเรียนนะคะส่วนคนที่สี่นะคะก็ไม่ตั้งใจเรียนนะคะจะมีแค่คนที่หนึ่งกับคนที่คนสุดท้ายนะคะที่ผลการเรียนเนี่ยดีนะคะแต่ต่างกันที่ว่าคนที่หนึ่งเนี่ยคือสมองดีนะคะแต่ค่อนข้างเกเรค่ะแต่ก็ไม่ได้ทิ้งเรื่องเรียนนะคะ แต่คนที่สุดท้องเนี่ยสมองไม่ดีนะคะแต่ตั้งใจแล้วก็ช่วยพ่อแม่เนี่ยทำงานนะคะ ก็เขาก็เป็นมาอย่างนี้นะคะเรื่อยๆเรื่อยๆนะคะจนจบ แทบมหาลัยนะคะ เพราะเนื่องจากอายุใกล้เคียงกันนะคะคนแรกเนี่ยจบมานะคะได้งานดีค่ะเพราะเนื่องจากมีสติปัญญาที่ฉลาดนะคะได้งานดีคนที่สองเรียนไม่จบตั้งแต่อยู่มสามนะคะ คนที่สามกับคนที่สี่เนี่ยก็เรียนไม่จบตั้งแต่อยู่มหกค่ะ แต่มีแค่คนที่หนึ่งกับคนสุดท้องนะคะที่เรียนจบมหาวิทยาลัยและมีงานทำนะคะ คนแรกก็มีการงานที่ดีนะคะคนสุดท้องเนี่ยก็มีการงานที่ดีแต่คนแรกจะมีการงานที่ดีกว่าเพราะเนื่องจากมีสติปัญญาและคะแนนเนี่ยที่จบมาเนี่ยดีกว่านะคะ แต่ว่าความขยันเนี่ยค่อนข้างที่จะสู้คนสุดท้องไม่ได้เลยค่ะ คนแรกก็ทำงานบริษัทนะคะเขาเนี่ยมีนิสัยประมาณว่าขี้โกงนะคะขี้โกงแล้วก็เป็นคนที่ ประมาณว่าเชื่อมั่นในตัวเองเป็นอย่างมากนะคะ จึงทำให้ตัวเขาเนี่ย ประสบความสำเร็จในการงานได้ในระดับหนึ่งนะคะ ส่วนคนสุดท้องก็ทำงานที่บริษัทค่ะ แต่เนื่องจากเป็นคนที่สมองค่อนข้างช้านะคะ ต้องเรียนรู้อย่างมากก็จะต้องใช้เวลานะคะในการปรับเปลี่ยนงานนะคะ แบบปรับงานให้งานเข้ากับตัวเองนะคะ ก็เป็นอย่างนี้นะคะ ทุกคนเนี่ยมีรายได้นะคะ ก็คนที่หนึ่งกับคนสุดท้องเนี่ย คนสุดท้องเนี่ยมีรายได้นะคะ เดือนแรกก็ให้กับพ่อแม่ดูแล เอาพ่อแม่มาดูแลนะคะ เนื่องจากไม่มีใครดูแลท่านเลยนะคะ คนสุดคนโตเนี่ย เห็นแก่ตัวมากนะคะ ไม่ดูแลนะคะ จนมาวันหนึ่งค่ะ คนโตเนี่ย ทำงานนะคะ และได้มีเกิด เหมือนประมาณว่าไปยักยอกเงินบริษัทนะคะ จึงทำให้ตัวเขาเองเนี่ยเป็นคดีนะคะ และติดคุกไปนะคะ ส่วนคนสุดท้องเนี่ยทำงานนะคะ ก็เจริญขึ้นเจริญขึ้นนะคะ ดูแลพ่อแม่เขาเป็นบุตรคนเดียวที่ดูแลพ่อแม่นะคะ พ่อแม่เขาเนี่ยก็เสียใจเหมือนกันที่